สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนก่อนเกม ช่วงที่จะมาพูดคุยถึงโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับ หลังจากพักเบรกทีมชาติไปเกือบ 2 สัปดาห์ ทีมของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม เวลาตี 2 ตามเวลาประเทศไทย สถานการณ์ของแต่ละทีมครับ เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 20 ของตาราง ยังไม่ชนะใครเลย เสมอไป 1 นัด ที่เหลือแพ้หมด มีเพียง 1 คะแนนเท่านั้น เสียประตูเยอะที่สุดในลีก 22 ลูกอีกด้วย พวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาอีกครั้งนะฮะ และดูแล้วผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เกมรับยังมีปัญหาอยู่ เป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขอยู่เหมือนกัน ส่วนทางฝั่งของแมนยูครับ ตอนนี้ยังอยู่อันดับ 10 มี 12 คะแนน ชนะ 4 แพ้ 4 เกมล่าสุดก่อนพักเบรกทีมชาติเกือบแพ้ แต่ได้ฮีโร่อย่างสกอตต์แม็กโทมิเนซัดประตูช่วงท้ายเกมพลิกแซงไปได้ เอริกเทนฮากมองว่ามันคือจุดเปลี่ยนของฤดูกาลนี้ และทีมเรากำลังจะกลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้ง ซึ่งผมก็ขอให้เป็นแบบนั้นเช่นกัน เกมนี้ครับเราสามารถชนะได้ไม่ยาก แต่เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ว่าเราจะเจอใคร ก็ดูจะเป็นเกมที่ยากได้เสมอ แต่เกมนี้ผมมองว่าทีมของเราน่าจะกลับมาทำได้ดีอีกครั้งนะ สภาพจิตใจของผู้เล่นครับน่าจะกลับมาดีขึ้นแล้ว ผลงานในเกมทีมชาติของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้แย่อีกด้วย ก็หวังว่าจะไม่มีลูกพลาดจากอังเดโอนาน่าละกัน ผมต้องพูดคำนี้ เพราะว่าเขาก็น่าจะยังได้ลงตัวจริงอยู่ สภาพความพร้อมของผู้เล่นครับจะไม่มีรีซันโดมาติเนส ไทเลลมาลาเซีย ลุคชอ และอารอนวานบิสซากาในแผงหลังเนี่ยก็มีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะ แต่ข่าวดีครับคือราฟาเอลวารานและเซจิโอเลกิลอนกลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้แล้ว ในรายของเลกิลอนเนี่ยมีสิทธิ์ได้เป็นตัวจริงในเกมนี้อีกด้วยนะครับ เพราะแบ็กซ้ายมันไม่เหลือเนี่ยแหละ ก็คิดว่าถ้าผ่านสภาพความพร้อมความฟิตต่างๆเนี่ยน่าจะได้ลงครับ ในตำแหน่งกองกลางก็จะมีคาเซมิโร่ที่มีปัญหาการบาดเจ็บในเกมทีมชาติ ถึงนัดล่าสุดจะได้ลงนะ แต่สภาพความพร้อมของเขาก็ยังไม่ 100% เกมนี้อาจจะไม่มีชื่อด้วยซ้ำ ส่วนคอบบี้ไมนูครับกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว แต่เขาน่าจะได้ประเดิมสนามในนัดเจอโคเปเฮเกนกลางสัปดาห์หน้ามากกว่านะ ส่วนตัวรุกครับก็จะไม่มีอามัดเดียโลที่มีปัญหาการบาดเจ็บ และเจดอนซานโชที่น่าจะหมดอนาคตกับทีมไปเรียบร้อย คาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีม เริ่มที่เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ผู้รักษาประตูเวสต์ฟอร์เดอริงแฮม กองหลัง 3 คนนะฮะ อาร์เนล อาร์เมดโฮซิกส์ อัสตันเทอร์สตี้ฮะ และแจ็คโรบินสัน กองกลาง 5 คนครับ ปีกขวาเจเดนโบเกิลฮะ 3 ตัวตรงกลาง กุสตาโว ฮาเมอร์ โอลิเวอร์ นอร์วูด และซูซ่า ส่วนปีกซ้ายเป็นลุคโทมัสนะครับ กองหน้า 2 คน โอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี่ และคาเมลอน อาเชอร์ ก็ต่อกันที่ฝั่งแมนยูกันเลย ผู้รักษาประตูครับ อังเดโอนาน่า กองหลัง 4 คน ดิโอโก ดาโล แฮร์รี่ แม็กควาย วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และเซจิโอ เลกิลอน กองกลาง 3 คนครับ โซฟิอัน อัมราบัต เมสันเมาส์ และบรูโน่ แฟร์นันเดส ตัวรุก 3 คน ปีกขวาเป็นแอนโทนี ปีกซ้ายเป็นมาคัส แรชฟอร์ด และหน้าเป้า ลาสมุด ฮอยลุนครับ ก็เกมนี้ โซฟิอัน อัมราบัต น่าจะได้เล่นตำแหน่งที่เขาถนัดแหละ ก็คือกองกลางตัวรับแทนคาเซมิโร่ ส่วนผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่าเนี่ยผมคิดว่า ได้พักมาแล้วครับ เกมนี้ต้องไม่พลาดแล้วแหละ คือถ้าเขายังพลาดอยู่ผมว่าเกมหน้าเนี่ยเขาไม่น่าได้ลงแน่ๆแล้วนะครับ แต่เกมนี้ผมคิดว่ายังไงเทนฮากก็น่าจะยังใช้เขาอยู่นะ จบท้ายกันที่สถิติครับ การพบกัน 5 นัดหลังสุด แมนยูชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นัดล่าสุดครับก็คือปี 2021 เนี่ยแพ้นะฮะ เราแพ้นะครับ แต่เกมนี้คิดว่าไม่น่าแพ้ครับ ผมมองว่าทีมของเราเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้นะ ถึงจะเป็นเกมเยือนที่ทีมเราไม่ถนัดครับ แต่ด้วยสภาพทีมโดยรวมฟอร์มการเล่นต่างๆเนี่ยผลงานฮะทีมเราชนะได้ แต่อยู่ที่จะชนะกี่ลูกก็ต้องรอดูกันอีกที รอลุ้นครับ ตี 2 คืนวันพรุ่งนี้มาเชียร์กัน เพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างในนัดนี้ ลองเสนอความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ครับ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ